อืม
อ๋อเขาไปถ่ายรูป
อันนี้ตีลังตีลังกากลับหัวหมดเลยนะ ดูดิอันนี้ นักรบก็ยังกลับหัวเลยนะ นี่นะลองไปยื่นจับดิมือถึงไหม ไม่ถึงเลยค่ะเตี้ย อ่ะเสร็จแล้วเติมน้ำมันอันนี้คือตู้ตู้เติมน้ำมันใช่ไหมคะ ใช้ไปกี่ลิตรนี่ค่ะแล้วก็เนี่ยเราที่เติมคือปุ่มนี้ใช่ไหมคะเอ่อปุ่มนี้มาใส่ที่รถ อันนี้ออกไม่ได้ค่ะอันนี้อันนี้เป็นแบบจำลองนะคะนี่ไปต้องไปเสียบท่อน้ำมันในรถนะคะแล้วก็ตรงนี้น้ำมันก็จะวิ่งปื้ดๆกี่บาทคะคุณลูกค้า สามสิบบาทก็กดได้ที่สามสิบมันก็จะวิ่งวิ่งให้ ตามราคาลิตรนะคะว่าสามสิบบาทได้กี่ลิตรได้กี่บาท เห็นไหมคะเราก็เลือกน้ำมันก่อนที่ใส่ น่ารักมาก ตู้เติมน้ำมันนี่
ไหนๆไม่ได้เจอไปแล้ว
ทำไมอะคะไม่ชอบไฟแดงเหรอคะ
ไปแล้ว
เออแล้วชอบสีเขียวอะไรหรือสีอะไร
เดี๋ยว
ชอบไฟเขียวเพราะเราจะได้ไป เรื่อยๆใช่ไหมคะ เอามาเร็วๆ โอ้ยที่บ้านแครอทบ้านผลไม้ดูดิมีแครอทมีพริกหยวกพริกแดงพริกเหลือง มีมะเขือเทศ อันนี้มุมผลไม้นะคะมีสับปะรดภาษาอังกฤษว่าไงคะ มีสับปะรดบอกไม่ได้เลยค่ะมีสับปะรดมีชมพู่ ชมพู่มีอะไรเนี่ยสตรอเบอรี่ องุ่นเชอรี่นะคะ อันนี้ฟักหรือเปล่าคะมีชมพู่แตงโมแตงโมอะไร ภาษาอังกฤษว่าไงคะ
ว่าเถอะ
อ๋อ watermelon ข้าวโพด corn ใช่ไหมคะ
เราเราไปดูบ้านเจ้าหญิง
อันนี้เห็ด mushroom มีมังคุดด้วยค่ะมีแตงโมลูกใหญ่นะคะ บ้านข้างในน่ารักมากนะคะ นี่มีเตาผิงด้วยนะคะเนี่ย
นี่นั่งสวย
ที่นอน
นี่นี่
ว้าวมีห้องครัวนี่โต๊ะรับประทานอาหารนะคะ มีที่ทำกับข้าวแล้วก็มีซิงค์ล้างจานเรียบร้อยครบหมดแล้ว จัดได้น่ารักมาก นี่มุมเตียงนอนนะคะ นี่มุมทานน้ำชาค่ะ
ได้ค่ะอันนี้นอน
มีฟักทองหัวหอมแครอทกระเทียมมะเขือเห็ด มีพริกด้วยนะคะ ประดับประดา ในน้ำมีปลาค่ะมีปลาอะไรคะ
นะคะ
โอ้ยปลาอะไรพูดเพราะจังเลยมีคราฟด้วยปลาคราฟมีคราฟทุกคำ เป็นปลาสุภาพเนาะแล้วเราไปไหนต่อเนี่ย ศิลปะแนวใหม่นะคะ
ขอกินหน่อยได้ไหม
ได้ขึ้นกระเช้าแล้วเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจ
รู้สึกดีใจโหดูเพียว
แต่ตรงนี้หนึ่งนะ
ไม่ต้องไปมองข้างล่างค่ะทั้งสูง
สบายสบายกว่าชอบ ถ้าชอบต้องสบายสบายนะ
เอาไว้ข้างในเลยค่ะจะได้ไม่ง่วง โอ้วิวสวยมากค่ะ
ใช่
ไม่เห็นแดนเนรมิตหมดเลย ไม่ใช่แดนเนรมิตพูดผิดแดนเนรมิตไปแล้วอันนี้คือดรีมเวิลด์ค่ะดรีมเวิลด์ โอ้นี่เรือไวกิ้งนะคะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
เทค่ะเท
ไม่ใช่อีเฮฮอริเคน
โอ้โหหลายตลบค่ะหลายตลบ
ฮอริเคน
อ๋อเหรอ เฮอริเฮอริเคนนะคะไม่ใช่ไวกิ้งค่ะ
ให้ถึงสถานีต่อไปแล้วนะคะ
โอ้ เข้าสถานีย่อยแล้วนะคะ ไม่น่าลงไหม โอเค นั่งกลับไปที่เดิมนะคะ สบายไหมฮะ
ถ้า ที่จริงไม่ต้องเก่ง
ถ้าไม่กลัวความสูงก็จะปกติธรรมดานะคะอันนี้ไม่ค่อยหวาดเสียวเท่าไหร่ เพราะว่าเราถ้าถ้าคนกลัวความสูงก็ไม่ต้องมองลงไปข้างล่างเนาะ ก็จะรู้สึกว่ามันธรรมดาแต่ก็จะเห็นวิวแดนเนรมิตเห็นวิวสวนสนุกเห็นวิว เห็นวิวหมู่บ้านแถวนี้หมดเลยนี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะเนี่ย นี่ บ้านอันนี้เราก็มาถ่ายรูปแล้วนะคะเนี่ย
ก็ประสาทผีสิงค่ะ
ทำไมถึงชอบปราสาทผีสิง
สนุกค่ะ
มีได้เล่นอะไรบ้างผีสิงมีแต่ผีอียิปต์มัมมี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะมีผีไทยอยู่มีอะไรนะ ผีนั่นแล้วก็มีผีตานี มีหลายผีเหมือนกันแต่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ไอ สวนสยามน่ากลัวกว่าเนาะเพราะมันมืดมาก นี่ดูภูเขาแล้วเนี่ย แกรนด์แคนยอนไม่ได้ขึ้นเลยคนเยอะ นี่คนเยอะมากเนาะรอคิวนานเหมือนกันค่ะ
กว่าจะซื้อมาได้ก็นั่นๆกันค่ะบัตรก็ นานกัน เตรียมลงนะคะ
กลัวไหมคะเนี่ย
อ่ามาเพราะมันนั่งสบายสบาย
ถึงแล้ว
ไปลงเถอะ
ไปไหนคะต่อคะ ไม่น่ามาเดี๋ยวเราไปดูอะไรนะ อะไรยักษ์ยักษ์นะ ทางโน้นนิดนึง
ว่าเราไปดูกันดีกว่า
ตอนเย็นนะคะ
ที่จริงอยากไป ดูสเปซ ไม่อยากไปเอเลี่ยนเพราะอยากรู้ว่าเอเลี่ยน
ตกเย็นแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะเพลีย ปราสาท ของยักษ์นะคะ ที่แจ็คปีนต้นถั่วใช่ไหมคะเนี่ยเห็นเพิ่งสังเกตว่ามีต้นถั่วนะคะ
ใช่ ที่จริงมันก็มีเยอะนะฮะแต่คนไม่สังเกตเองอะ
อ๋อจ้า
ไม่ชวนเลย หาเลย
เอา let's go เออแล้วนอกค่ะ เข้ามาก็จะเห็นนี่นะคะโอ้มีเตียงนอนยักษ์ค่ะ
นี่
มีม้านั่งมีหินยักษ์ เอาไปทำอะไรรองเท้ายักษ์คะเนี่ย เอาไปในรองเท้ายักษ์เหรอ ออกจากรองเท้ายักษ์ไม่ได้แล้วเนี่ย มาไม่นานขึ้นไปดูชั้นสองก่อนก็ได้ค่ะ
ชั้นสองมีอะไร กลับแล้วค่ะ
มีแมงมุมยักษ์ด้วยค่ะ ขึ้นมาก็จะเห็นวิว ห้องอาหารยักษ์นะคะ
แล้วแจ็คหลบตรงไหนอ่ะ
ดูมีดยักษ์ค่ะ
แล้วยักษ์กับแล้วแจ็คหลบตรงไหนอ่ะ
โหดูไม้ถูพื้นกับดู ที่ตักผงปั้นยักษ์สิคะ ใหญ่ทุกอย่างเลยค่ะ เขียงเขิงมีดเมื่อที่ทำครัวกระทงกระทะนะคะ เหมือนบ้านเราเลย
โอ้ยมีหัวใจด้วยอ่ะ
นี่ไงพินพูดได้ที่แจ็คขโมยมาใช่ไหมคะ
แต่มันอยู่บนโต๊ะ
แจ็คเลยรู้ตัว เตาผิงด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างดีกว่า
มีเสื้อผ้ายักษ์
มีเก้าอี้
ดูดิยักษ์นอนแล้วก็หายใจปุ๊บปับปุ๊บปับอยู่เห็นไหม
นี่อันนี้ เก้าอี้ใหญ่มาก ไปลงไปเถอะ
โต๊ะกินข้าวก็ใหญ่นะคะนอกจากเก้าอี้จะใหญ่แล้ว มีเสียงคนของยักษ์ด้วยนะ อันนี้คือหีบสมบัติยักษ์นะคะ ขณะนี้ยักษ์กำลังนอนกลนอยู่เลยนะคะ
มามีถ่ายรูปก่อนค่ะ ไปช้อนแล้ว ไม่ไม่ไม่ กระจกที่จะทำให้เรากลายเป็นยักษ์นะคะนี่
กลายเป็นยักษ์หรือเป็นเปรตคะเนี่ย ตัวยาวจ้ะ
ค่ะดิ ตอนนี้เราก็จบคลิปแค่นี้นะคะเจอกันขาล่างแล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ วันจันทร์ก็ลง มาจะถ่าย
I love you I love you ดรีมเวิลด์
จึงอาจทำให้ต้องรอเล่นเครื่องเล่นนานกว่าปกติไปบ้าง สวนสนุกดรีมเวิลด์ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย้มีนา นี่เราก็เดินมาทางออกแล้วนะคะ นี่เตรียมกลับแล้วค่ะ หกโมงกว่าแล้วค่ะตอนนี้
ซึ่ง
กลับบ้านกัน
ป้ายสีเขียวอันนี้มีแค่เราคนเดียวนะคะ คนอื่นเขาเป็นสีเหลืองสีแดงนะคะ
สีเขียวอะไรคะ
อ๋อ
สีม่วง
สีม่วงค่ะ
อันนี้ไงมี Merry Christmas
เฮ้ยอยากถ่ายรูปกับ
ต้นเล็กนิดนึงค่ะ นี่ไงที่มีนารอตอนรอกระทะกระทะมีตัวเนี้ย มาเล่นอันนั้นอะ ให้ดู อะไรนะเบลโซ่เหรอ เรียกว่าอะไรนะ อยู่ดีๆก็นึกชื่อไม่ออก
เบลโซ ดรีมเวิลด์สวยมาก
Happy New Year สองพันยี่สิบสองแล้วนะคะ
ให้โชคดีนะฉันคงต้องไปก่อนแป๊บหนึ่งแม่โทรตามมา ขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะ